วัสดีครับผมมื้อนี้นะครับสีมา ใส่ชุดล่ำนะครับโดยวันนี้เราจะมัดหัวนะครับอันนี้คือหัวม่อนครับผมพี่น้องครับหัวม่อนเดี๋ยวผมจะพาใส่เลยนะครับผม การใส่กะตำแหน่งที่ คิดว่า พอดีกับหัวเฮ้านะครับผม แล้วเราก็ติดกิ๊บนิดนึงนะครับเพื่อยึดเวลา รับรางวัลหน้าเวทีเพื่อได้ก้มถ่ายรูปนะครับกับเสียบอ หลุดบอลนออกนะครับ ผมจะติดกิ๊บประมาณ3 โตครับ ติดหลายมันก็เจ็บ ครับ เสร็จแล้วนะครับ กะสี ตัวนี้เป็นฟองน้ำครับใส่แบบเพื่อดามเวลามัด ให้ผ่าอยู่ทรงดีนะครับ
โอ้เดี๋ยวจะเกี้ยงโอ้ โอ้
เสร็จนะ
พี่เบสหามเศร้าบอกครับบอกไปเรื่อย
ครับผม พอผมใส่เสร็จแล้วปั๊บทีนี้ผมก็จะใส่ ผ้าโพกหัวนะครับขออนุญาตนะครับแบบนี้ วันนี้ขออนุญาตใส่ชุดสีม่วงขึ้นนะครับ
โอ้ เดือนเท่าไหร่ดิ มือหนึ่งฟังหนึ่งท้ายผู้หนึ่งมือหนึ่งท้ายผู้หนึ่งเป็น
นี่ครับ นี่ วันนี้ชุดสีม่วงเป็นกำมะหยี่นะครับ
เผื่อเป็นแฟน
เจ้ากับเก่งโพ
ขออนุญาต
เจ้าต้องมองกล้องพี่โบอีกเนี่ย กล้องพี่โบไว้เลย
มัดไปเลยครับมาตามสไตล์ของเฮานะครับ แล้วแต่ความชอบของใคร
สัมภาษณ์แม่เขาบอกผู้เดียวยุคนะเขาเป็นงาน
อย่างเงี้ยบอก
เออ
ผู้เดียวเป็นบ้า
แนะนำไป
<laughs> ครับผมมัดแล้วก็จับ ให้พอดีนะครับความสวยงามขึ้นอยู่กับ แต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ศิลปินบางคนมัดสูงมัดต่ำ และตอนนี้ คือคาดหน้านะครับ คาดหน้าก็คือใส่ตรงหน้าผาก แล้วก็เกี่ยวยาง
จริงรู้กันเป็นไอเบียดแล้ววะ
อะไรครับ
ลองไปรถได้ลองไปเอา
เกี่ยวยางนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเฮาก็จับผ้าตามสไตล์ของเฮาครับบางคนจับเป็นกีบบางคนจับเป็น พุ่มเป็นช่อผมสิจับแบบแอบแตกนะครับ
แบบแตกขึ้นอย่างครับ
ก็คือแบบบ่มีตายโตคือเป็นรูปร่างใดก็คือเป็นรูปร่างนั้น
อ๋อภาษาเขาเอิ้นแอปแตกป่ะครับ
ใช่ครับแบบ
แอปแตกขึ้นอย่างครับ
เป็นอาร์ตเป็นศิลปะไหมครับ
คุณจำว่าครับแอปแตกขึ้นอย่าง
แต่คล้ายๆกับเย็นเป็ก
เออ
เวลาที่เรา หน้ามืดกัน
เออ
คล้ายๆจะเป็นลมต้อง
โอเค
เป็ก
เย็นเป็กขึ้นอย่างปะเนี่ย
เออ
นะ
เย็นเป็กขึ้นอย่าง
เย็นเป็กคล้ายๆกับ น้าเย็น
ถ้าเย็น
เออครับ
ที่ใส่นมข้นนมหวานนั่นบ่
ถูกใช่ครับ
แม่
แซ่บป่ะครับ
แซ่บอยู่
ก็ดูอ่ะผมไม่กิน
ตอนนี้สองช่องตีกันแล้ว
ครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาต จับผ่านิดนึงนะครับอาจจะ ช่างเว้า แน่หรือบ่เว้าแน่นะครับแล้วก็ติดคลิป
เขาเป็นเจ้าพ่อคลิปเดียวดีกว่าครับ
เพราะว่าผมจะบ่ถนัดจับแบบเป็นกีบเป็นช่อคือจัง
เอาอันนี้ขั้นตอนต่ออันนี้เห็นนะครับ
พี่ๆหรือว่าศิลปินท่านอื่นๆนะครับก็ ผมก็จะจับแบบ ย่องยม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 เป็นพุ่มเป็นพุ่มไปเลยนะครับ
ใส่ก็จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง
นี่ก็แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นรูปร่างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว
มันแล้วแต่
เทคโนเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
อาชีวะเลยครับ
อาชีวะได้
ก็ติดคลิปไปเลยครับ
แต่ส่วนมากพี่เองขนาดมหาลัยนะครับ
ต้องครับ มหาลัยขาว
แน่นะครับหมายถึงมัดหัว
โอ้
หรือกดหัวครับ มัดหัวหรือกดหัวครับ
<laughs> จักมันเว้าเรื่องหยังกันเด้อพี่น้องเด้อ
ถักเปียเข้าไปใส่ละครับใส่ย่ำไหนครับถักเปีย
ใช้ที่หลังครับ
เป็นสูตรไปสูตรมากครับ
ครับเสร็จปุ๊บใส่เครื่องประดับครับผม ตอนนี้เป็นแผงข้างหรือใบไหวนะครับ
เอาให้มันคุ้มนะวะเดี๋ยวคุณนาก่อนขอกินรถไปนั่นได้เด้อ วันที่นี่ยูทูบสวัสดีครับวันนี้ผมที่มา ใช้เครื่องประดับมัดหัวนะครับได้อายเดี๋ยวเปิดคลิปก่อนเด้อสวัสดีครับ
นี่ครับก็จะเป็นรูปร่าง
การใช้
มันก็จะเป็นช่อประมาณนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้แบบ เป๊ะเรียบร้อยแต่มันจะเป็นแบบ ตามความชอบของเรานะครับ อันนี้ปิ้นครับพี่น้องครับปักปิ้น
มันจะมีหลากหลายวิธีนะครับวิธีของตัวเอง ก็จะ เป็นของตัวเองนะครับ
ประมาณนี้ครับ
ใครจะเลียนแบบก็ได้
แล้วก็ ใส่ตุ่มหูครับพี่น้อง พี่น้องเห็นกล้องนี่ผมมีตุ่มหูบักไหล แต่ว่าจะมีแค่อย่างละข้าง พอมันหลุดหาย
แบบอื่นไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำยังไงนะครับแต่ไม่ เราทำแบบง่ายๆ เราก็จะแบบใน ความ
ไปเรียบร้อยครับ
ของตัวเองแล้วก็ การแต่งตัว
เสร็จแล้วนะครับ
ในสไตล์
เข้าสู่กระบวนการการ เสร็จเรียบร้อยครับการมัดหัวเราเหลือเสียบขนครับเดี๋ยวเสียบขนเขาจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย นะครับ ต่อไปใส่ชุดครับแต่ว่าแอดมินไทยบอกไทยเลยตอนเลยนะครับอันนี้เป็นปลอกแขนผมจะใส่ปลอกแขนเลย โอ้เดี๋ยว แอดมินครับแต่ว่ามันต้องถอดชุดนะ โป๊ไหม ชุดสีม่วงนะครับแต่ว่าเพชรก็เริ่มหลุดแล้ว เดี๋ยวค่อยซ่อม
ผมก็ยังใช้ เทคนิคการ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตยืนนะครับเปลี่ย
เก่าใหม่ก็ไม่รู้แต่
นกางเกงก่อนเขาจะใส่กางเกงก่อนนะครับ
ในการใส่เครื่อง
เราจะใส่กางเกงก่อนแล้วก็ค่อยใส่เสื้อตามท้ายนะครับ
อาจจะม้วนเลยก็มีในการแต่ง เรื่องที่แบบว่า
อยาก อโก้วะ
ก็จะมาประมาณนี้ ก็เลือกการพับผ้า
ครับ
พับผ้าส่วนที่เหลือแล้วก็จะพับเป็นกลีบตรงนี้แล้วก็ ผ้าคาดหัวที่เป็นเพชร
ครับผมถอดกางเกงเสร็จปุ๊บผมก็จะใส่เลยครับบัดนี้ นะครับ
ก็ แต่ตัวนี้ก็จะมีการ จะเปลี่ยนนิดนึง
สวมไปเลย นะครับพี่น้องอาจจะเห็นเอียงแปลกๆสีออกน้ำตาลน้ำตาลยุดเป็นเส้นๆยุดไกลๆเอวนะครับเนาะ
เนี่ยเข้ามันจะเข้า เราก็จะ ใส่เขาเรียกว่า
ครับ
ไปไหว
เกาะแล้วก็
เรื่อง หมอลำเขาจะเรียกว่าไปไหวนะ
รูดซิป
ทางวงเขาใส่ประตูโค้งนี่เห็นไหมแต่
ผมไม่ยังไม่ได้ใส่ครับยังไม่ได้สั่งซื้อ เหตุผลมีอยู่นิดเดียว ไม่มีตังค์
ก็เลยใส่กำแพงวัดไปก่อนประตูโค้งยังไม่มา
ใช่ ครับงบจัดสรรยังไม่มี
แล้วก็ปกติส่วนมากผมจะใส่ ประคดรัดเอวนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า ใช้ถุงเท้าอันนี้ว่าถุงเท้าทิมนะนี่ ยังไม่ได้ใส่ด้วยแต่ว่าเอามามัดเอวจนมันสีมันเปลี่ยน มันจะยืดหยุ่นง่ายกว่าแต่กับว่าเจ็บ
ใส่ไปก่อนเข้าไปแล้วก็
นะครับ แล้วก็ติดชึบ กางเกงเรียบร้อยครับ
เราก็จะ
พอกางเกงเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
ไม่มีอะไรมาก
เราก็จะใส่เสื้อนะครับ
อยากจะบอกว่าตอนที่ถ่ายตอนนี้แอดมินของเรา
จะใส่เสื้อ
มือแล้วมือหนึ่งถ่าย เกินไป
นี่คือ เสื้อนะครับไม่ได้ใส่แขนสั้นครับ
ไป
ใส่แขนสั้นไปก่อน ขออนุญาตถอดเสื้อนะครับ
เจ้าของวงเขาจะรู้สึกได้ตรงนะเพราะว่าเขา มีความมั่นใจแล้วก็มีความพยายามมาก
<laughs>
ตั้งใจใช่แต่ว่ามั่นใจแต่เป็นตั้งใจ
คือความพยายามมาก
นะครับ
อะไรเขาก็ไม่ละ
แล้วก็ยังขางให้นิดนึงเนาะ
ไม่ลดละนะครับไม่ลดละความพยายาม่
เพื อโดนแบน
ยกความดีความชอบให้เขานะครับเพราะว่าเขา
แต่ว่า
ขนาดไหนก็ไม่นอนนะครับ
ผมก่อนผมจะใส่เสื้อผมจะใส่เสียบขนไว้เลยเพราะว่าการใส่เสื้อแล้วมันลั่ง
ใครจะนอนก็ปลุกมาถ่าย เขาก็จะมีความน่ารักเป็นบางครั้งบางครั้งเขาก็ทำเพลง
ตรงจักรแลนะครับ
นั่นก็คือเบื้องหลังของการทำงานนะครับว่า
จัดขนนิดนึง
คนต้องสามัคคีกันเพราะว่า หลายคนก็อาจจะแบบว่าอยาก
ปุ๊บเสียบเลยครับ
เขาจะชอบมาแอดมินก็จะเป็นคนที่แบบว่าขอนินทาแอดมินนะครับเขาจะชอบมาที่แบบว่าไม่ตั้งตัวนะบางมาก็มาแบบ
โอ้ยหัวนมผม
ไม่ได้มีการเตรียมนะครับที่อื่นอาจจะมีการเตรียมอาจจะมีการแบบว่า
เสร็จปุ๊บ แล้วถอดเสื้อนะครับ
บอกไว้ก่อนเพื่อเป็นการเตรียมตัวให้แบบหล่อๆดูดีแต่นี่เขามาไม่ต้องสืบครับ
พี่กรณ์เดี๋ยวแอมมี่เห็นหัวนม
เดี๋ยวถ้าสิไปให้ตอนนั้นขี่ นอนอยู่กับมาไป
เติมผิวนิดนึงครับ
แต่ก็ดีนะเป็นเรียวๆแบบธรรมชาติไม่ต้อง เก๊กไม่ต้องแอปกันเลย ความเป็นธรรมชาติ
แอดมินไทยอย่างเนาะ
แล้ว
นะครับ อันนี้แป้งปกติเขาจะใส่ท่าหนาแต่ผมใส่ท่าโตครับ
เขาเรื่องใหม่นะครับ เขาเรื่องอีกครั้งนี้ก็คือการ ออกขนนกนะครับ
คือเพลงสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เพลงสุดท้ายวาไรตี้แล้วนะครับเราต้องเร่งแล้ว ออกแขนครับผม ออกแขนเสร็จ สวมเสื้อได้ครับ
เป็นการซับหน้า
อันนี้ชุดนี้คือชุดหัวใจ นะครับ
การถ่ายทำครั้งนี้ถ่ายวันนี้ก็จะรีบๆหน่อยเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนสคริปต์ให้เร็วขึ้นก็เลยต้องรีบปกติก็จะนั่ง จะหายไปอีกเพลงหนึ่ง
ครับ ปวดซิปครับ
ก็ รีบ
ไม่มีโชว์เหรอครับ
มี แต่ว่า เพลงอินดี้ตัดลงมาย่อลงมาเพลง หายไปเพลง ก็จะเติมใส่กางเกงต่อ อันนี้อยากขาวทักมานะครับ อยากขาวทักมา
ขายกูต้าป่ะครับ
นะ
ขายกูต้าป่ะครับ
ไม่ใช่ครับเรา
หมายถึงว่า ใครอยากขาวทักมานี่คือรับสั่งของเขาป่ะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เขาเรียก
เข็มขัดครับพี่น้อง สุดท้ายแล้วใส่เข็มขัด
เขาเรียก เขาเรียกว่า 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 เขาเรียกว่าเอาสะดุดขอโทษนะครับเขาเรียกว่า
ครับก็
กับข้าวครับกับข้าว
จะประมาณนี้ครับ
นี่ยังครับ
กับข้าวครับกับข้าว
กะนี่ครับพี่น้องครับ
มีตั้งแท้ไหมครับ
ไอ้ยาครับสว่างครับ วาสนา อีก2 นาทีครับอีก2 นาที
ใช่ครับ
แอดมินตายครับเพราะว่าแขน หักออกมา
จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ
ยูทูบเบอร์ นายอันกาฬสินธุ์ก็ไม่ขนาดนี้ครับ บอกให้เลย เขาอยากถ่ายเบื้องหลังมากเลยนะ ว่าบอก คนอะไรคนอะไร
นี่ เรียบร้อยครับ
Finish look
นี่ลูก ประมาณนี้ครับ เนาะ เดี๋ยว นอกจากผมแล้วเดี๋ยวพี่น้องจะเบิ่งการใส่สูทหรือว่าการมัดหัวของ พี่ๆท่านอื่นๆนะครับว่าจะเป็นของพี่หนึ่งนะครับเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับผม
ฝากช่อง
ฝากช่อง YouTube นะครับของทางลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับ คำผุนร่วมมิตร Channel นะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนทุกๆช่องทางเพื่อ ที่จะไม่พลาดการเคลื่อนไหวของศิลปินลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรครับลาไปก่อนสวัสดีครับ